ผม ไปเราไปเริ่มเกมกันจ้า หวังว่าเน็ตไม่ปิงนะ หลังจากการห่างหายสตรีมครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะมาดันแรงแบบยาวๆเลย ตัวละครดิ เปลี่ยนตัวละคร โมโคเลเวล4อยู่เลย โอเคเดี๋ยวอัพโมโคกันครับผม โอเคโมโคเลเวล5ละ ยืนยัน ได้น้อยนิดเอง โอเคโมโคจะเลเวลตันแล้วพี คือใครวะ เชิญผมล่ะโอเค แป๊บนึงเดี๋ยวเปลี่ยนตัวละครกัน เพื่อนเชิญมาเฉยเลย
จะไปทอดสดนี่ว่า
ตกใจโมะเลยเฮ้ยไม่ใช่ จะว่าอะไรนะเธอละ
ใช่
จะว่าอะไรนะ
I love feeling the wind in my
สวัสดี ครับ
เจ้าถ่ายทอด
hair.
ชอบล้ม
สดนี่ว่า
ใช่แล้ว
มันขึ้นแล้วเนี่ย ไฟป่าทำไมมันขึ้นมาปั๊บ
ไหนอะ ไอคนเมื่อกี้ไปไหนแล้วเขาไปแล้วอ่ะเขางอนผมแน่เลย จบเลย เขาไม่รอผมแล้วอ่ะ ออกไปนิดเดียวออกไปแป๊บเดียวเอง
เจ้าอย่าลอกข้านะ
มาเดี๋ยวรออยู่จ้า สวัสดีคนดูนะครับ เล่นเป้าคนดู เรามานั่งกด skill
Let's warm up.
นั่งขำไปหนึ่งดอก ผมชอบเล่นตัวละครเคลลี่มากที่สุดแล้ว
น่ารักเกินแค่นี้
ตัวละคร ร่างสองดิ มันต้องใช้ถึง3ใบเลยอ่ะ ตอนนี้เรามีแค่หนึ่งเอง ตอนนี้เรามีแค่หนึ่งเองเนี่ยเรามีแค่อันนี้อันเดียวเอง เดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บนะครับผมอันนี้คือร่างสอง อันนี้คือร่างสอง
Don't underestimate me.
ตัวละคร เอาร่างหนึ่งมา เหงา เหงาครับผมจังหวะนี้
อ้าวเคลลี่กูไปไหนวะเฮ้ย
เรากลับไม่ได้เหรอ เรากลับประตูไม่ได้เหรอประวัติการเล่น มันกดออกยังไงวะ ฮะ อันนี้กดแชร์แล้วนี่ <laughs> อันนี้กดแชร์ละ มั่วละมั่วละฮัลโหล ผมมั่วละ <laughs> กดมั่วเลย โอเค รออยู่ครับผม สิทธิ์อาเจินสิทธิ์อาเจินเหรออาเจิน เฉินอ๋อสิทธิ์อาเฉินเย็ดแค่ สิทธิ์อาเฉินแรงแดงว่ะ
แป๊บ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 แต่งตัวอยู่
แล้วก็ เย็ดแค่ใครว่าอยู่ได้
มา
เมื่อไม่มีคนเราก็ไปแค่2คนก็พอแล้วล่ะปะ กด stream Free Fire ยาวๆไปทุกคน หลังจากการห่างหาย Free Fire ไป10 ปีที่แล้ว <laughs> มันใช่เลยไม่รู้แหละ มารู้แหละมาใหม่สวัสดีครับ สวัสดีคนใหม่แล้วถ้ามาใหม่อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ กดติดตามให้พี่ด้วยละอือหือ ทำไมชอบพูดผมจังวะ <laughs> เส้นผมมันก็อยู่ดีๆอยู่แล้วนี่ <laughs> รักนะครับผมเฮ้ยไอ้หยังวะ ผมไม่ได้ให้คุณผมเป็นผู้ชายคนจะจีบผมไม่ได้ <laughs> คนจะจีบผมไม่ได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผม มารู้จะถึง1,000 sub เมื่อไหร่นะ <laughs> เดี๋ยวว่างๆจะซื้อบัตรเกมมาแจก กบฏเย็ดเค CGG แล้วก็ มิม อันนี้ผมมาดันแรงนะไม่ได้มาบู๊โง่ๆ <laughs> บอกเลยถ้าบู๊ตาย <laughs> ใครตายเรานี่แหละตาย <laughs> ไม่มีใครตายหรอก ไม่แต่เราที่ตายพี่ครับวันนี้แจกบัตรเกหน้าไหมครับยังไม่แจกครับผม ช่วงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ จะ สะกดคำว่าจนไปเยอะไปหน่อยนึง <laughs> สะกดคำว่าจนบ่อยไปหน่อยนิดนึง เดี๋ยวประมาณสักวันพรุ่งนี้เนาะหรือว่าวันลืนที่เฮีย ขอไปคำหยาบวันลืนอะไร <laughs> ไม่ใช่ละหลอนละตอนเนี้ย เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวพี่ไปซื้อบัตรเกน่าก่อนครับผม ยังไม่ได้ซื้อร้อย
พี่จะหมดทำไมวะเฮ้ย รอรอ รอให้โควิดนี่ก่อน
รอพี่เป็นตังก่อนนะเดี๋ยวพี่ซื้อมาแจก คนดูเช่นเคยครับผม
เน็ตทำไม
ถ้าไม่มีคนดู เราก็ปามาไม่ถึงจุดนี้หรอก แต่มาแล้วเมื่อไรจะถึง1,000 ซับอะ รอ1,000 ซับอยู่จ้า
คน
ข้างหน้ามี
มันไม่มีปืนมันไม่มีปืน
อย่างวะปืนอะไรวะ ซ้ำหน่อย
ฝั่งซ้ายตัวนึง
ฝั่งซ้ายเหรอ เฮ้ยหลังเนี่ย เดี๋ยวละมาแล้ว ฝั่งข้า
โอ้ย
เอาเรียบร้อย
มีกล่องไง
ไม่เจ้าต้องไปบัว
โอ้โหท็อปบอร์ด3 3
ช่างเถอะไปออกละ <laughs> นายประมาทไปนิดนึง ไม่ตอนที่มันมานายจะอยู่กับฉันน่ะแล้วนายก็โดดยิงมัน
แป๊บแป๊บปรับปรุงก่อน
<laughs> เราแตกเลย เมื่อกี้มันใช้ปืนอะไรยิงพี่อะ
ของสัน
ไม่ไอคนแรก คาปะมันโดนนัดหนึ่งเกือบตายอะ แต่มันขึ้น7 บาทวะฮะ
แป๊บนึงนะปรับปรุง
อันนี้ต้องแบบ200 300นั่นเลยเห็นไหมกำลังรอโอเค มันต้อง300 200ไม่มีตังครับ <laughs> อยากให้ GM แจกของฟรีอยู่ ก็พูดไม่ออกว่าจะทำเช่นไร เป็น แจกเรื่อย จะขึ้นได้2อยู่แล้วแตกเฉยเลย <laughs> จะขึ้นได้2แล้วแตกเฉยเลย เนี่ยแรงแดงโคตรเยอะเลย
ไป go go go
แรงแดงโคตรเยอะเลย เราพลาดเลยเมื่อกี้โอ้จบจัดแล้ว เวลาเมื่อกี้จะมีปืนอะไร
M4
M4 หรอเจ้าไม่น่าโดดไปแบบนั้นเลย
ใช่
คือแบบบอกเลยว่าถ้าเมื่อกี้ เวลาบอกซ้ายไง
ติดลบ
40หรอ
40เลย
<laughs> รู้สึกจะลบ43นะจำไม่ผิด
ไม่เป็นไรคนเราต้องมีการพลาด
<laughs> โอเคทุกคนอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ กดแชร์ด้วยถ้าเป็นไปได้กด Subscribe แล้วอย่าลืมบอกเพื่อนๆมากดด้วยนะครับผม
แรงสูงไงไลฟ์มอนาต้องเจอโหดๆอยู่แล้ว
ตอนนี้ก็ประมาณ2 ทุ่มละ ให้ดูแบบสดๆปลา <laughs> AIA 2 SP เหรอ One Piece
ใส่ร้อยไม่ใส่
FP บวก <laughs> บวกเฉยวะ เนี่ยชุดไหนสวยสุดอะ แต่ยังไงพี่ก็เล่นตัวละครผู้หญิงอยู่แล้ว <laughs> ไม่เคยเล่นตัวละครผู้ชายเลย เข้ามางามใจ ยามเห็นแม่ต้องน้ำตาไหล ย้อนลูกชายคนนี้ กดได้ยัง
เรียบร้อยแล้ว
โอเคจัดไป
เบิ้ลเลย
ไม่ เราไปลงวงฟ้ากัน
ใช่ดูของนี้เอาร้องสอง
<laughs> เดี๋ยวสลิงอยู่ไหนโอ้ยสลิงอยู่ตรงนี้ฮัลโหล โถ่เกือบลืม เกือบรวย เลย ลิ้นพันขออภัยด้วยครับผม
นี่คือข้างล่างมีตี้ว่ะ
ข้างล่างมิตี้
ผมไม่รู้
ข้างล่างไหนล่างที่เมื่อกี้เราตายเหรอ
ใช่
ไปไหนเธอนั่งสลิง แม่ต้องน้ำตาไหล ย้อนลูกชายคนนี้ ไม่ได้เล่น Free Fire มานานคือแบบ ทุกอย่างหายไปหมดอะฝีมือ อันนี้เรื่องจริงนะ <laughs> คือแบบผมเข้ามา login Free Fire แล้วก็ออกไปแล้วก็เล่น PUBG บ่อยมากใช่ไหม
ที่วงฟ้ามีคนหรือเปล่า
น่าจะมีแหละ
นะ
น่าจะมีแหละต้องสู้ละต้องบู๊ละ มีก็แค่ยิงกันก็แค่นั้นเองครับผมต้องมีคนล้มตายบาดเจ็บถึงจะได้ชัยชนะขึ้น
งั้นวันนี้ต้องรู้อะครับ
<laughs> เราถึงจะได้ชัยชนะมาครอง อันที่แท้ทรู สวยกระสุน M79 ฟาร์มาร์ไม่อยากได้ฮัลโหล
ไป
ทอมสันสวย ขาตั้งสวย เดี๋ยวเราจะเก็บกระสุน M79 เยอะๆเลยเดี๋ยวเราจะไปหา M79 เล่นกัน บอกเลยถ้าพี่ได้ M79 งามไส้ละงานนี้
ถ้าเจอ M14 ไม่ของแต่งบอกเลยเด้อ
โอเคจัดให้ เกาะ3โคตรเยอะเลยทุกคน นี่ไงคาไม่เล่น
ไม่มีเลยไม่เห็นมีเลย
อะไร
ขอสามอ่ะ
นี่ไงเต็มเลยตรงนี้ฉัน เต็มเลยเนี่ย
เดี๋ยวดูต่อสอง
ตรงชั้นนี่มาเอาตรงชั้น
วิ่งเร็วนะแต่มันช้า
<laughs> อยากวิ่งเร็วอยากวิ่งเร็วแต่มันช้า
กระเป๋าไม่มีเลย
รู้สึกเล่นใส่หูฟังแล้วไม่ใส่หูฟังนี่คือแบบมันแตกต่างอย่างที่เห็นเลย อันนี้เรื่องจริงนะ เจอใครอีกวะ อันนี้คือของแต่งอะไร
ไฟฟ้า
นะ
8.2เอา M14 มีของแต่งเหรอ
เจอคาบอกเลยนะ
จัดไป กระสุน
กระสุนแล้วโอเคเดี๋ยวมาเอาสวย โอ้ MC ไม่มีของแต่งว่ะ
อุ้ยเก็บขาตั้งไว้
โอ้โหขาของแต่งคาโคตรเยอะ โอเคไปยาวๆเลยทุกคน เดี๋ยวเกมนี้เล่นเป็นสกากันแล้วกันนะครับผมหลังจากผมไม่เล่นสกามานานมากเลย ข้างในมี ขาวนี่
โอ้ยไม่มีกระเป๋าเลยวะ
ไม่มีกระเป๋าเลยเหรอ
ใช่ อุ้ย AK เปล่าเนี่ย
ใช่โอเคเยอะแยะเต็มไปหมด
เพิ่งมาเจอ
<laughs> จบเลย
โอ้ไม่มีกระเป๋าเลยเหรอ
เดี๋ยวเพิ่งทิ้ง AR ไปยังจะเก็บอีก <laughs> เพิ่งทิ้งไปเมื่อกี้กระเป๋า3อ่ะ
ไหน
นี่ไง
ได้ยัง
ได้นานแล้วจ้า อยากได้คาคู่ มีปะเนี่ยสกบสี่
โอ้ปลาสามไม่มีเลยว่ะ
เฮ้ย
อุ้ยสแป๊ก
คาคู่มีมา <laughs> ไม่มีเลยเหรอ เอา ตรงๆนะ เวลาอยากเล่นก็ไม่มีเฉยเลย ไอ้เชี่ยแสบหูชิบหายเลยสัตว์ โหเสียงรถใครวะเนี่ยแสบหูมากเลย กระสุนคาโคตรเยอะกระสุน AW อะ แต่คือ
อ๋อผมไม่มี
ไอหมอนี่เก็บรัวๆเลยว่ะ ไอ
โปหรือเปล่า น้องโป
<laughs> ลองโปแล้วจังหวะนี้ถึงเรา ลูกสองควงว่ะ
เนี่ยมีกองกระสุน
ข้างใน สองควงเยอะจัดอะ เฮ้ยวงอยู่วงได้อยู่นี่ แต่คือตอนเนี้ยสิ่งที่ไม่ได้ก็คือ
ผมไม่ได้ก็คือยา มีสี่กล่อง
ข้างใน ไอ้บอลมีกี่ลูกอะ
ลองมีอยู่สอง
สวย อยากได้คาเนี่ยโอ้โห คือพี่ไม่ได้หาอะไรหาคาเอเค
อยากได้ปลายว่ะเอาเก็บเสียงป่ะ
เก็บเสียงเหรอเอามาดิฉันมีปลาย3อยู่
อยากได้ปลายสาม
โอเคขึ้นมาข้างบนกัน ค่อยแบ่งของข้างบนก็แล้วกัน
โอเคไม่อยากจะใส่เก็บเสียงให้มันไง
แต่มันดีนะเว้ย
มันไม่แรง
เฮ้ยแรงอยู่ มา จะใส่ ของแต่งให้แบบ เฮ้ยไม่มีคาคู่อ่ะโอ้จบเลย สกบสิ ไม่ได้คาคู่อ่ะ ผมอยากได้คาคู่ไง เราไปหาข้างบนกันเถอะละ ไป ผมอยากได้คาคู่อ่ะประเด็น จะได้สับโบ้ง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 แล้วทำภารกิจด้วย อ้าย อ้าย คาคู่อยู่ไหนวะเนี่ย เห็ดวะ
กินเลย
เต็มละ
โอ้ข้าวไม่ได้กินเลยหิวหิวหิว
ทำงานมาโคตรเหนื่อย2 SP ยังอยู่อ่ะท็อปบอล1ยังอยู่
บอลยังอยู่อ่ะ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวมันต้องตาย
<laughs> นี่ไงตายแล้ว <laughs>
เดี๋ยว
ท็อปบอล1แตกแล้ว
พร้อมแล้วอ่ะ
อะไร พร้อมแรงรถแล้วแรงรถเหรอ
ใช่
<laughs> คนโคตรเยอะ
เป็นแมกกาซีนแมกกาซีน2เอง
อ๋อที่อัพเกาะอัพไปแล้วระวังเลย
เดี๋ยวเอากระสุนอัพไปแล้ว
ใช่ที่อัพเกาะถูกอัพไปแล้ว
มีคนหรือเปล่า
มีคนแน่นอน ไม่มีของเหลือแล้วไปวงหน้าเลยดีกว่าไป มากับมันกับไม่ละ เฮ้ย RV เก็บอยู่รัวๆ ไปเราไปเล่นข้างในข้างหน้าดีกว่า เล่นตรงนี้ยาก สัส
ข้าเห็นเจ้าขลอนเลยว่ะ เรียกคน
มันไม่มีของ มันไม่มีไข่ก็บอกนึงอะอยากได้อะ ไปเราไปเล่นบ้านล่างดีกว่า
เอาวงฟ้ายังไม่หายอีกเหรอเนี่ย
วงฟ้าจางก็ไม่หายหรอก
เดี๋ยวมันหายแล้ว
<laughs> ไม่หายไม่หาย วงฟ้าจะอยู่จนจบเกมอะ
หรือว่าวงบีบ มันจะหาย
ไม่หายมันไม่หายเลย นอกจากเราจะไปจากชีวิตมัน นอกจากเราจะไปจากชีวิตมัน เนี่ยกระสุนคาโคตรเยอะเลย น้ำอยู่บ่เว้นใหญ่บ่เป็นจากที่ เห็นลูกไทยบ้านเพิ่นดีแต่ลูกแม่ตี บ่เข้าท่า
อยากเล่น M14 อ่ะโอ้ย
เดี๋ยว ของถูกฟ้าป่ะ ของถูกฟ้ามาที่สุดแล้ว
ลูกโซ่
ไปขึ้นป้อมก่อนดีกว่า
โอ้ไม่มีของแต่งโอ้ย
เพราะว่าเรากำลังจะโดนเล่นส่วนตายแล้ว เรามีคาแค่กระบอกเดียวไม่มันว่ะ
อยู่ตรงนี้ได้หรือเปล่าโอ้มันยิงอยู่ไม่ได้เลย มันจะยิงกระโหลกกูดิ
โลกข้ามเกินดีแต่ลูกแม่ตี
ยิงบาสอยู่ที่
บอกเข้าทางยาวๆไปแคมป์ <laughs> แคมป์ยาวๆไป
แขนยาวเหรอ เฮ้ย
แคมป์ยาวๆไป
เอ้ยตรงนู้นมันกล่องศพหรือว่าเหตุวะ
ไหนทิศ อะไร
เอาสโคปดูดิเอ้ยเหตุนี่วะ
นายหลอนปะนี่
เห็นอยู่ไงน่าจะเหตุเสีย ตรงก้อนหินอะ
<laughs> ตรงก้อนหินเลย
เดี๋ยว
ไม่รู้
น่าจะเหตุเลเวล4
ปล่อยมันไป
ใหญ่มากเลย
แล้วก็แคมป์เพื่อเอาแรง
โอ้ยเอดอกว่ะ
อะไรนะ
เอดอก
ไหนอะ
เลาะ255ปล่อยมันเถอะ
อ๋อเห็นละ เดี๋ยว ฉันอยากได้
มันจะมี AW อยู่นะ
ใช่แล้วถ้าเอวิวคู่กับคานี่ผม บอกเลยว่าไอ้ฝั่งนู้นงามไส้อะ เอดิวิวโบ้งขาโบ้งก็แตก อะไรก็แตกแตกในวะนี่ <laughs> แตกในก็ท้องอยู่ครับอะไรท้อง เฮ้ย สะพานมีคน สวย
ข้าเห็นนกเจ้าข้าหลอนเลยว่ะ
เจอละ AW ที่ข้าต้องการที่สุดละเอ้ย
ไอ้วอเก็บดิ
เก็บไม่ได้เจ้าเก็บละ
มาหัวหน้าแคนอยู่นั่นแหละก็
เจ้าเก็บว่า
ไหนวะมันอยู่สะพานไม่ใช่เหรอ เสียงรถมันจอดตรงนั้นอะ
ใช่เหรอ
ใช่แล้ว เก็บกระสุน AW ไม่ได้ละ
มาแล้วว่ะ
นะ
ได้ยินเสียงป่ะ
ไม่ได้ยิน
เสียงไอ้คีอะไรอะ
ไปกลับ
เจ็ตสกีเหรอเก็ต
ไม่นายได้ยินเสียง อย่างอื่นแทนแล้ว เดี๋ยวเราทิ้ง ของแต่งคาไปนะครับผมเฮ้ย VR ยังอยู่อ่ะ VR
อยู่อ่ะไม่ตายอ่ะ
เออ ใช่ VR อะไร RV เออ
ถึกจังวะ
หลอนปะนี่ อะไรนะ
มันถึกจังวะ
โคตรเก่งเลยคนเนี้ยน่าจะคอมอ่ะ น่าจะท่าแล้วถ้าไม่ใช่คอมก็5 ดาวอ่ะ ถ้ากูเจอ5 ดาวนี่กูล่องนะ
เกมมาสเตอร์
5เจอ5 ดาวนี่ล่องนะ
มาอยู่นู่นมันยิงกันหลงได้นะมันถ้าอยู่ตรงนี้
ก็ใช่ไง
ป้อมเนี่ยมันต่ำเกิ
ใช่เขาเรียกป้อมต่ำ เขาบอกได้เรียกป้อมสูงเลย
โอ้โห
เฮ้ย VR แตก
ตึงจังวะ 13
RV แตกได้ด้วยละ
แต่เวลา
ตัวตึงแตกว่ะ13คนติดท็อปแล้วโอเคได้อยู่
เมื่อกี้ตัวปลอมใช่ปะ
อะไร
ตัวที่แตกก่อนนะตัวปลอม
RV เหรอ มันตัวจริงอยู่แล้วเอ้ยไอ้นี่ยิงหัวว่ะ TM เฮ้ยไอ้บอลนี่ยิงหัวว่ะยึดเค
ขอกระสุนเยอะๆหน่อยอุ้ยไอ้ดอกก็ล่วงอยู่ว่ะเฮ้ย
แน่
330
330ไม่อยากได้อะ ไม่อยากได้แต่ก็ต้องไป ไม่อยากได้แต่ก็ต้องไป
ไหน
ใจเย็นนะ
ไป
ฉันไปคนละก่อนเลยนายค่อยตามนะ
ไป
อย่าเพิ่งมานะ เดี๋ยว AW ล่วงในน้ำจะได้ช่วย AW ได้ มือเป็นไรวะ สับปืนไม่ติด หมวก3คนเยอะเลยคาว่ะโอ้โหกลัวจะมาเจอคาทิ้งของแต่งไปแล้ว <laughs> กลัวจะมาเจอคาทิ้งของแต่งไปแล้ว
ไม่มีของแต่งอะ
ใช่แต่ก็ไม่เล่นอยู่ดีนั่นแหละเล่น AW ดีกว่า damage แรงดิ ไปดูเผื่อมี M79 <laughs> เราคิดแผนชั่วออกแล้วไงข้างบนมี ไม่ต้องไปละ
เอาใจนิ่งทำไม
ข้างบนมี
ใช่ไหม วัดตก
มันแตกว่ะที่ละ รอลอยรอลอย ไม่มาว่ะ
ไม่นะ
มันยังปั๊มยาอยู่ปะ น่าจะใช่มาละ แตก <laughs> แตก แตก <laughs> โอ้โห ADW กับคานี่โคตรเข้าอ่ะ กินขาดครับผม AW อ่ะเย็ดเคไม่เล่น
นี่ก็ AW เลย
ไม่เอาอ่ะเอาคากับ AW คู่ดีกว่าคู่กันเลย
ทำไม
เอามา
คลิปไหนวะ
หลัง
โอ้ย
เฮ้ยหลัง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไอเวนนะ ไปไหนละมึงอะ คลิปไหนอะ
มันเกือบแตกเฮ้ยหน้ามีหน้าวะตายวะ มันลากหัววะ
ถามมาดิไอเวน อุ้ยเยอะละ
อย่าแตกนะอย่าดาวนะอย่าดาวนะ
ล้มหนึ่ง ตายหนึ่ง
หลังต้นไม้ใช่ไหม
ใช่
ไม่อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ตายตัวหนึ่ง เคเข้าไปดิ
มันดาวใช่ไหม เพื่อนมันน่าจะอยู่ใกล้ๆแล้ว
ที่เจอสองตัวเนี่ยนะ
มึงทำหมวกกูเกือบแหก
เอาหมวกว่ะ
ไม่ได้ละ รถ เรารถ
โอ๊ยไอเวนมีคนโจรด้วยเหรอ
เฮ้ย
โอ้โหออกนอกแมปตาย
โอ้เย็ดเค M8 ว่ะ
เย็ดเข้ มันชนโดน
ชนมา
ไม่เห็นเลย
มันโดนหัวว่ะเย็ดเคไม่ไหว ไอ้เย็ดเคมันจะพูดอะไรเย็ดเคลักหนา
ดูดิดูดิ
ออกได้แล้วมา
เราเล่นกับหัวหน้าแคนมากี่เดือนแล้วนะเนี่ย
10 ปี
โอ้บวก17 อีก
ยังไม่เล่นเลยอ่ะ
10 ปีที่แล้ว
โอ้ยเวนนะตกตั้ง
ที่เราเล่นด้วยกัน
ใช่
40กว่า
บอกเท่าไหร่
7
17สวย
โอ้ทำไมติดท็อปเนี่ย
ลากหัวขึ้นอู้ลากไปแล้วแหละหัวหากว่าต้องใช้สกาว่ะ สกาลากหัว
ทุกปืนอะ
มาไม่ไว้
คิวเด คิวเดตกว่ะเย็ดเค
ไม่ตกอ่ะ
ใช่คิวเดตกว่ะ
กูไม่ได้ดูแล้วกูขึ้นหรือเปล่า ดูดิ
มาสิบสอง
โอ้โห
ไหนวะดูดิ
300,000 กิโล 300,000 กิโล
ดูคิวเดสสิ
จะอะไรได้บ้าง
โอ้ว้าวจัดอันดับสิ
เจอ
ฮะ
ยอดร้อย
จบข่าวจบข่าว
91โอ้จะเดินแล้วกู
อะไร
ที่ลังออมไม่ไหลต่อ
ขึ้นแล้วอ่ะคิวเดสคู่ 1.29
อ๋อโอเค
ไหนดูทีมสิ
ชวนมาหน้าแคน
1.13 โอ้
บ๊ายบาย